สอง โอเค เว้ย เออ นี่แล้วกัน คิดได้ดูของผมยัง
ยัง
เนี่ย คอมโบของเขา แล้วเขา ไอ้นี่นะ อ่า Impact Deck เจอกับ Samurai Saber ครับ อ่า อ่าไทแรนโนบีเจอกับเวลเวฟครับ พิซซ่าล้อเจอกับเฮลแฮมเมอร์ครับ ไทแรนโนบีเจอกับเวลเวฟครับ